นักวิทยาศาสตร์หลายคนค้นพบว่าสมองที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนั้นเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นส่วนอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ทำงานผ่านจิตใต้สำนึก ต่อมไพเนียล pineal gland เป็นต่อมไร้ท่อขนาดเล็กอยู่ตรงกลางระหว่างสมองส่วนซีรีบรัมซ้ายและขวา มีขนาดเพียงเม็ดข้าวสีแดงปนน้ำตาลที่เรียกว่าต่อมไพเนียลนั้น เพราะรูปร่างของมันคล้ายกับลูกสน pine cone และนี่เองคือที่มาของชื่อทางการแพทย์ของมัน N acetyl ไฟว์ methoxytryptamine ต่อมไพเนียลนี้เป็นนาฬิกาชีวภาพในตัวเราทุกคน เป็นเหมือนผู้บัญชาการที่ควบคุมทุกจังหวะชีวิตกลางวันมัน จะสร้างฮอร์โมนเซโรโทนิน เพื่อปลุกเราให้ตื่นและทำงานได้อย่างกระฉับกระเฉง ส่วนในยามค่ำคืนมันจะสร้างเมลาโทนิน เพื่อให้เรารู้สึกง่วงและอยากพักผ่อน ในทางลึกกว่านั้น atma ซึ่งเชื่อมต่อและควบคุมกับต่อมไพเนียล จะส่งสัญญาณไปควบคุมต่อมอื่น ๆ ในร่างกายเช่น ต่อมใต้สมองที่ควบคุมต่อมไทรอยด์ต่อมหมวกไตรังไข่และอัณฑะ ต่อมเหล่านี้จะบงการการเติบโตการเผาผลาญอาหาร การสร้างพลังงานระบบภูมิต้านทาน การสลายความเครียดการตกไข่ การมีประจำเดือนและการตอบสนองทางเพศ ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกควบคุมโดยสัญญาณจากต่อมไพเนียล วินาทีแรกที่เราลืมตาและสัมผัสกับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์แสง จะผ่านเลนส์ตาไปกระทบกับจอรับภาพ และส่งสัญญาณไปยังต่อมไพเนียล เพื่อเริ่มกระบวนการสร้างเซโรโทนินฮอร์โมนนี้เองที่ทำให้เรารู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่าพร้อมทำกิจกรรมในชีวิตประจำวัน และเมื่อแสงอาทิตย์หายไปความมืดเข้ามาแทน ต่อมไพเนียลก็จะเริ่มสร้างเมลาโทนิน เพื่อทำให้เราง่วงและเตรียมพร้อมสำหรับการพักผ่อน ขณะที่เราหลับสนิทฮอร์โมนเมลาโทนิน ยังทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระกำจัดสิ่งสกปรกและของเสียที่สะสมจากการเผาผลาญอาหารความเครียด และสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษ ซึ่งช่วยชะลอการแก่ตัวก่อนวัย ถือเป็นกลไกอันชาญฉลาดของร่างกายมนุษย์ การปกป้องต่อมไพเนียลนั้นเราควรหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีฟลูออไรด์ซึ่งทำให้เกิดการสะสมของหินปูนที่ต่อมนี้ รวมถึงสารพิษจากโลหะหนัก และการดื่มกาแฟที่มากเกินไปเมื่อสะสมมากจะส่งผลให้สมองทำงานช้าลง การนอนหลับแย่ลงรวมถึงปัญหาสุขภาพอื่นๆตามมา